สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มาเบิ่งผลในมื้อวานนี้นะจ้าที่ผลวิ่งผลเลขวิ่งฮานอยเนาะจ้าเนาะ เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งแอดก็มาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้าแต่ว่ามื้อวานนี้เข้าไปที่ เลข3จ้า ล่างออก30เนาะจ้าเนาะออก30เลขวิ่งเข้าที่เลข3เนาะจ้า แอดก็ให้3 6 7เนาะจ้ะฮานอยพิเศษนะแต่ว่าเข้าที่3ตัวเดียวเนาะจ้ะ เลขไอ้ฮานอยปกตินี่ก็คือ แอดให้5 8 9เนาะจ้ะ ไปเข้าที่เลขบนเนาะจ้ะ669เนาะจ้ะก็คือเข้าเลข9ตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ VIP นี่ก็คือ เข้าทั้ง3ตัวเนาะจ้ะเนาะเลขล่างออก51เนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ เลขบนนี่สิเป็น402เนาะจ้ะเนาะ402ก็เข้าไปที่เลข4เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แอดก็สิมาเฮ็ดของมื้อนี้ให้เป็นแนวทางให้พากันไปวิ่งเอาค่ากับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ซื้อผู้ละ5บาท10บาท หรือว่าตามกำลังของ ไอ้ท่านผู้ชมนะเจ้าจ้ะว่า พิจารณาเบิ่งว่าสิวิ่งเท่าใดจั่งใดก็อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แอดมาเฮ็ดให้เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเนาะ แนวทางของเลขวิ่งฮานอยจ้ะ ลองเสี่ยงเบิ่งเล่นเบิ่งเนาะจ้ะ5บาท10บาท โอ้ยเขียนวันที่ผิดเนาะจ้ะท่านผู้ชม วันที่29เนาะค่ะของเมื่อวานนี้เนาะค่ะ วันที่29เนาะค่ะบ่แม่น28เนาะจ้ะเนาะ29เนาะจ้ะเด้อ วันที่29ของเมื่อวานนี้นะคะ เขียนว่าวันที่28ว่าซั่นเขียนผิด <laughs> วันนี้ไปเบิ่งของมื้อนี้เนาะจ้ะวันที่30เนาะจ้ะ วันที่30แอดก็ได้เขียนอันวันที่ไว้เรียบร้อยแล้ว วันที่30วิ่ง วิ่งยาวไปเลยนะจ๊ะ วิ่งไปเลย วิ่ง วิ่ง4 4 7 7นะจ๊ะ4 7แล้วก็8เนาะจ้ะ8ฮานอยพิเศษเด้อจ้ะเด้อ4 7 8เด้อจ้ะ ฮานอยปกติ5 8 9 ฮานอยปกติเด้อจ้า 589 เด้อจ้าเด้อ ฮานอย VIP 2 5 6 จ้ะ ลองไปเสี่ยงเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ 256 เนาะ ก็เป็นว่าเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางมื้อนี้เนาะจ้ะ วันที่ 30 เนาะจ้ะ เดือน 11 6 พ.ศ. 63 เนาะจ้ะ วิ่งไปที่พิเศษ 478 แล้วก็ปกติ 589 VIP 256 เนาะจ้ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาได้อจ้ะเด้อว่าจะวิ่งบ่หรือบ่หรือจั่งใด แอดก็เป็นแค่แนวทางนะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ้ะเนาะ ติดตามคลิปหน้าและเป็นกำลังใจให้แอดในเด้อจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มาเบิ่งผลในมื้อวานนี้นะจ้า ที่ผลวิ่ง ผลเลขวิ่งฮานอยนะจ้าเนาะ เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง แอดก็มาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้า แต่ว่ามื้อวานนี้เข้าไปที่เลข 3 จ้า ล่างออก 30 เนาะจ้าเนาะ ออก 30 เลขวิ่งเข้าที่เลข 3 เนาะจ้า แอดก็ให้ 3 6 7 เนาะจ้ะ ฮานอยพิเศษนะ แต่ว่าเข้าที่ 3 ตัวเดียวเนาะจ้ะ เลขไอ้ฮานอยปกตินี่ก็คือแอดให้ 589 เนาะจ้ะ ไปเข้าที่เลขบนเนาะจ้ะ 669 เนาะจ้ะ ก็คือเข้าเลข 9 ตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ VIP นี่ก็คือเข้าทั้งสามตัวเนาะจ้ะเนาะ เลขล่างออก 51 เนาะจ้ะเนาะ มื้อวานนี้ เลขบนนี่สิเป็น 402 เนาะจ้ะเนาะ 402 ก็เข้าไปที่เลข 4 เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แอดก็สิมาเฮ็ดของมื้อนี้ให้เป็นแนวทางให้พากันไปวิ่งเอาค่ากับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ซื้อผู้ละ 5 บาท 10 บาท หรือว่าตามกำลังของไอ้ท่านผู้ชมนะจ้ะ ว่าพิจารณาเบิ่งว่าสิวิ่งเท่าใดจั่งใดก็อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แอดมาเฮ็ดให้เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเนาะ แนวทางของเลขวิ่งฮานอยจ้ะ ลองเสี่ยงเบิ่งเล่นเบิ่งเนาะจ้ะ 5 บาท 10 บาท โอ้ย เขียนวันที่ผิดเนาะจ้ะท่านผู้ชม วันที่ 29 เนาะค่ะ ของมื้อวานนี้เนาะค่ะ วันที่ 29 เนาะค่ะ บ่แม่น 28 เนาะจ้ะเนาะ 29 เนาะจ้ะเด้อ วันที่ 29 ของเมื่อวานนี้นะคะ เขียนว่าวันที่ 28 ว่าซั่น เขียนผิด <laughs> วันนี้ไปเบิ่งของมื้อนี้เนาะจ้ะ วันที่ 30 เนาะจ้ะ วันที่ 30 แอดก็ได้เขียนอันวันที่ไว้เรียบร้อยแล้ว วันที่ 30 วิ่ง วิ่งยาวไปเลยนะจ๊ะ วิ่งไปเลย วิ่ง วิ่ง 4 4 7 7 นะจ๊ะ 4 7 แล้วก็ 8 เนาะจ้ะ 8 ฮานอยพิเศษเด้อจ้ะเด้อ 478 เด้อจ้ะ ฮานอยปกติ 5 8 9 ฮานอยปกติเด้อจ้า 589 เด้อจ้าเด้อ ฮานอย VIP 2 5 6 จ้ะ ลองไปเสี่ยงเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ 256 เนาะ ก็เป็นว่าเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางมื้อนี้เนาะจ้ะ วันที่ 30 เนาะจ้ะ เดือน 11 6 พ.ศ. 63 เนาะจ้ะ วิ่งไปที่พิเศษ 478 แล้วก็ปกติ 589 VIP 256 เนาะจ้ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาได้อจ้ะเด้อว่าจะวิ่งบ่หรือบ่หรือจั่งใด แอดก็เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ติดตามคลิปหน้าและเป็นกำลังใจให้แอดแหน่เด้อจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แอดแหน่เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า